สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะผมนะ เอ็ม เค เก้าเก้าเก้า นะผมนะโอเค ก็อย่างที่ผมผมก็ห่างหายกันไปนานนะผมกับการลงคลิปนะ ก็หายไปประมาณสองสัปดาห์นะครับผม <laughs> นี่แหละนะผมก็เดี๋ยวเที่ยวมาเที่ยวไปประมาณนี้นะ ก็ช่วงนี้แบบว่ามันไม่มีเวลานะผมนะผมย้ายโรงเรียนมาเรียนที่เอ่อกรุงเทพนะคือมันไม่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปด้วยนะผมประเด็นนะก็คือว่า ไม่รู้จะลงคลิปด้วยอะไรอะไรด้วยอะไรไงนะผมนะมันกับ ที่นี่มันแบบ เป็นในเมืองไงมันแบบว่าไม่มีอะไรให้แบบว่าลงคลิปนะผมนะโอเคคืออันนี้ผมเข้าอ่าหลังบ้านผมนะให้ดูนะผมนะว่าคนดูผมปกตินะผมหนึ่งพันคนนะ ก็ เหลือประมาณสามร้อยกว่าคนนะผมหายไปประมาณไม่ไม่ใช่หนึ่งพันคนแหละประมาณพันกว่าๆประมาณพันล่าสุดที่ก่อนเนี่ยผมไปดูประมาณพันกว่าคนนะ ไม่ใช่พันกว่านะแบบว่าพันหนึ่งร้อยพันสองร้อยอะไรประมาณนี้นะ ก็ นั่นแหละตอนนี้ก็เหลือประมาณสามร้อยคน มันหายไปประมาณเอ่อหายไปประมาณประมาณเท่าไหร่วะสามร้อยป่ะไม่ใช่แปดร้อยกว่าคนนะครับผมนะก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับผมนะ คือผมจะลงคลิปแบบว่าถี่ๆขึ้นนะครับผมนะ โอเค ก็ นั่นแหละโอเคผม โอเคนะผมนะเดี๋ยวช่วงนี้นะผมจะลงคลิปแบบว่าบ่อยขึ้นนะผมนะถี่ขึ้นด้วยนะผมนะก็ ถ้าเราแบบว่าทำช่อง YouTube แล้วเราไม่ค่อยลงคลิปนะผมนะคนดูก็จะน้อยลงอย่างที่ผมเกริ่นไว้เลยนะผมนะเบื้องต้นนะก็คลิปนี้ผมก็มาว่ามาลงให้ดูเฉยๆนะครับว่าคนดูผมหายไปประมาณ แปดร้อยคนนะผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมเอาเป็นไว้เพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะผมไปบ๊ายบาย